ผมดูสิครับผม ดูผมนะครับ ดู ดินเต็มขนตาเต็มอันนี้หมดเลยแต่ว่าแม่ดูแม่โอ้โห ถูลูกถู แม่หางดีถูลูกถูแล้วแล้วแล้ว นั่นโอ้ยเนาะ สวัสดีค่ะพบกับช่องพังหางดีนะคะ ออกกำลังกายออกกำลังกายครับนั่นพ่อไหวครับ นั่นก็ต้าครับ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ทำอะไรเนาะน้องมิ่งนะครับผม กำลังคัน
น้องมิ่งป่วนครับป่วนแต่เช้าเลยครับ
ปวดแต่เช้าเลยใช่ไหม
ครับผม พ่อไหวมาแต่ไหนครับ
ทำความสะอาดเสร็จแล้วครับก็จะมา
ทำความสะอาดเสร็จ
กลับบ้าน
ตาพริกยังทำไม่เสร็จเลยนะตาพริก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคันแล้วครับคันแล้วครับเฮ้ยมาแล้วมาคุณแม่ครับคุณแม่มาแล้วครับ
คัน อ้าว โอ้ คนมาไก่ลูกบ่ได้เลย
โอ้ไม่อยากรบกวนแล้วครับคุณแม่นี่แหละครับความน่ารักของ น้องๆช้างนะครับ
ครับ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 
ครับผม
นั่น คันมากครับคันมากเลย <laughs> ถูครับถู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 ครับถูครับคันมากเลยครับ บ่เขาคือเก่า <laughs> ไม่เข้าแล้วไม่เข้าผมไม่เข้าครับ ผมถูกันอีพ่อ สักครู่สักครู่สัก9 นาทีครับ ให้เวลาผมหน่อยครับ ผมทำงานก่อนครับ ผมบ่ได้เล่นจักมองเลยเที่ยเลยครับให้ผมเล่นแน่ ผมเล่นในพ่อโอ้ตกขี้ตมตกขี้ตม ตมขี้ตม เอ้ย โอ้ย ใส่แหงกับบ่แหงกับมาเล่นจนว่าเปียกจนว่าเป็นตมอีกแล้ว ป่วนครับผมป่วนครับ ผมไม่ได้ออกตั้งวัน ผมเมื่อยผมบ่ได้เล่นให้ผมเล่นนะครับ พุ่น พุ่น อยากเล่นครับ ต้องใส่ไม้แส้ไม้เลี้ยวล่ะค่ะเพราะว่าเขาบ่ฮู้เรื่องคือกัน ต้องถ้าเขาไปทางใดเราก็ลัดเขาไว้บ่อยากให้ไปเพราะว่า ถ้าจะไปหา ทางใดทางหนึ่งก็ต้องลัดไว้ เอามาแล้วครับมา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 โอ้ยอย่ามาเล่นเด้อครับเด้อ จื้นครับจื้นมิ่ง จื้นครับ เออเออ ไปลูกไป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  เขาคอกเด้อไป มิ่งครับไปเขาคอกมิ่ง แม่เพิ่น เห็น พ่อไหวมา หยอกลูกบ่ได้เลยเพิ่นสิเล่นใส่ ย่านแต่คนเขาเอาลูกไปเนาะ เออเกาให้แน่พ่อเกาให้แน่นั่นแม่ เออ <laughs> เกาให้แน่ พุ่น พุ่น ปั๊บ เออ พุ่น ล้อมต้นไว้เลยว่า หางเป็นสีทองนะคะสีโคก โอ้โหย พุ่นหางหมักยางเง่า พุ่น ข้างหนึ่งเป็นสีดำข้างหนึ่งเป็นสีโคก <laughs> ระวังระวังเด้อสิขี้ตมใส่เจ้าเด้ออีพ่อ อย่ามากวนเด้ออีพ่อระวังเด้อระวังเด้อถือขี้ตมเด้อย่านบ่ ไปไปไปลูกลาไปเร็ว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 ลูกลาไปไปเขาคอกเขาคอกเขาคอกลูกน้อยเขาคอกเร็วเร็ว <coughs> เขาคอกเด้อ ไปไปปุ่นเอาบอลถิ่มเข้าไปให้มันไปเล่นอยู่ทางในให้มันเข้าไปเร็วๆมัน ปวนแห้งว่ะ ผมปวนมากครับเอาขั้นอีกแล้ว เออขั้นกระถูไปถูจนมันขาดหลด หูนั่นเออ <laughs> ถูอยู่ครับผมถูอยู่อีพ่อ ผมถูอยู่ครับ เฮ้ย ปวนผมปวนเอาถูเออถู ถูเออเอาเออนั่นถูให้มันคักๆก่อน เมาทั้งโตแล้ว <laughs> ผมดูสิครับผม ดูผมนะครับ ดู ดินเต็มขนตาเต็มอันนี้หมดเลยแต่ว่า เบิ่งผม <laughs> ว้าย เด็กๆนะคะไม่รู้เลี้ยงสาอะไรหรอก ให้ผมเล่นก่อนพ่อให้ผมเล่นก่อน ผมคันครับผมคัน แทนแม่เนาะลูกแม่ก็เฮ็ดคือแม่นั่นล่ะ แม่เพิ่นคุณเอาอีกแล้ว เดี๋ยว อ๋อ ดูค่ะดูแม่ดูแม่โอ้ย ถูลูกถู แม่หางดีถูลูกถูแล้วแล้วแล้วนั่นโอ้ยเนาะ เก่งลูกเก่งแม่หางดีเก่งมากเลยครับ ก็สิสอนลูกแม่ว่าเฮ็ดจังสันจังซี่ เขาบ่ฮู้เฮาบ่ฮู้เขาเว้าจังไดกันก็บ่ฮู้ ถ้ามิ่งอะนอนอยู่จังซี่ถ้าว่ามีคนมา เขานั่น จักเขาใส่ วิธีการเว้าของเขาแบบใด ลูกสิลุกทันทีเลยตื่นเลย ตื่นไปอยู่ใต้ท้องแม่เลยถ้าว่าเห็นคนมาจังซี่ เขาหวงหลาย แต่ว่าคันลูกแล่นเล่นแถวนี้ก็ บ่เคยเอิ้นลูกบ่เคยนี่ แล้วแต่สิไปเล่นไส ลูกเพิ่นก็แล่นเล่นแล่นนี่ บางทีเฮาก็ต้องลัดเอา ลัดเอาลางเทื่อก็เข้าป่าหญ้าคือแม่ซี่เห็นนั่นล่ะ มุนอุ้ยปุ้ย เข้าไปลางเทื่อก็ย้านหลุดไปทางอื่น มีแต่อัน สร้างอันใหญ่ สร้างง่าสร้างนี่หลายโตเนาะอยู่ใกล้ๆกันนี่ ย่านโตน้อยไปหาเขาก็เด้ ก็เลยพากันต้องลัดไว้ตัว ถือแส้ลัดไว้ดะไว้ เขาคอกแล้วครับเขาคอกแล้ว คุณ แม่เพิ่นก็ถ้าว่าบ่เอาดินใส่นี่ดำปีเลย โตของเพิ่นนี่ แตกแม่ลูกอ่อน <laughs> เฮ้ยแตกเนื้อแตกหนัง คุณ บ่ไปไสดอกค่ะเป็นบ่นั่น คุณ ขนาดอยู่น้ำกันเด้นี่พวกเฮาก็เลี้ยงซุมือเห็นซุมือยัง นี่อยู่ ต้องเอิ้นต้องย่างมาเอิ้นเอาลูก เขาใส่คำใดกับบ่ฮู้เขาก็ฮู้จักกันอยู่ความเว้าของเขา สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ1ไลค์1แชร์ ให้พังหางดีพายน้อยมิ่งมงคลแล้วก็ อย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์ช่วยเป็นกำลังใจให้เรา ได้ทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ